ลอยน้ำมาอุ้ย ก็สวัสดีนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหลวิวนะครับ อ่างหนองปลาไหลจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้เราลงทางลงพอดีนะครับ นักตกปลาก็เยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็มีผักตบเข้าด้วยนะครับ ต้องแหวกไม้ตี เลยนะครับนะ ปลาก็ช่วงนี้ก็ปลาตะเพียนกวนหน่อยนะครับ ช่วงเช้าๆกับปลานิลน้อยครับกำลังเกิดใหม่ อันนี้มากับข้าวจี่2คนนะครับ มาลุ้นกันว่าจะหมานไหมครับวันนี้ ที่อ่างหนองปลาไหลปวกแดงระยองนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับนะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่หนองปลาไหลวิวนะคะ เราจะมาตกปลากัน เราจะมาผสมเหยื่อนะคะนี่วิ่งปลาเก็บ วันนี้เราใช้เหยื่อ นะคะ เหยื่อ1ถุง ต่อรำ1โล
Okay.
กางเท้า ขาว
แมน เอาเรื่องที่แต่ละ
ตีใจมาก มาแล้วค่ะ ปลานิลตัวแรก
ใช้กับมือ
ไซส์หนึ่ง
กับมือเป็น5 โล
1 ขีด กินเนี่ยบ่ปลานิล
วันนี้นะต้นบ้านโป่งมาตักให้นะครับ
โอ้ สวยงามสวยงาม
มาแล้วครับนะไซส์ปลา น่าจะโลครึ่งครับตัวนี้ ที่หนองปลาไหลวิวนะครับ กินเบอร์ 0.8 นะครับต้องเล่นเบาๆ
เอาอยู่
โอเคครับตัวแรก นี่ครับนานาตัวเบ็ด 0.8 นะครับ จะกินไหม จะกินติดแค่พังผืดปากนะครับ ซึ่งอันตรายมากครับ แต่มันกินดีกว่าเบอร์ใหญ่นะครับ ใส่เปล่า น่าจะโลครึ่งได้ครับ สวยงามครับ เธอถ่ายรูป อยู่แล้วครับนะ กินคันค้างเลยนะครับ มาลุ้นกันจะเข้าสวิงไหม ได้แล้วต้น มาไกลแล้ว
เอา ตั้งให้ก็ได้ครับผมก็เต็ดตั้งให้ก็ได้เฮ้ย
มือกล่องเลย
ตักกันเลย
น้อย
แม่งดีเด้ตัวนี้
ออดโลไปละ
ได้อยู่
โอ้เหลือนิดเดียวอีกแล้ว มาครับตัวที่สองแล้วนะ ตัวที่สองของวันนี้นะครับที่ไหลวิวนะครับ
แล้ว
นี่ครับไซส์ปลานะน่าจะ1 กิโลได้นะครับ ดูมันติดปากนะครับนิดเดียวเองครับ เบอร์ 0.8 อีกแล้วนะครับ ดีที่ติดตองตะขอนะครับ โอเคครับ ครับนานาตอนนี้ฝนก็มาแล้วนะครับ ไม่เหลือครับนานะเจอทั้งแดดทั้งฝนครับวันนี้ เดี๋ยวขอตัว
คุณเราเมาไรใหญ่บ่
เข้ารถก่อนนะครับร่มเราเอาไม่อยู่นะครับ ความเสียหายครับหลังฝนตก ผักตบลอยมาเต็มเลยครับ แย่แย่แย่ ดูนะครับนะ ข่าวตัวคือกล่องมาไทย 10.8อีกแล้ว เปิดสายชาร์จออก 10.8อีกแล้ว สองครับสองครับ ไป
Okay.
มาแล้วตัวที่สาม
ที่สองคอยอีก มาแล้วนะครับนะแต้มที่3นะครับ เบอร์ 0.8 อีกนะครับ เข้า2ตะขออีกนะครับ กินแต่เบอร์ 0.8 ครับมีอยู่2คันเองครับกิน เบอร์1ไม่เอานะครับ โอเคครับมันๆอีกแล้ววันนี้ที่ไหลวิว หันกล้องไปเลย มาแล้วครับต้นบ้านโป่ง
คันจน
ท่านจะไหล
เกือบตกน้ำ
มาแล้วครับนานาของน้าต้นบ้านโป่งนะครับ กับหัวมะเดื่อนะครับ กินคันพุ่งเลยนะครับเมื่อกี้ กินสวยมากนะครับ มาดูว่าจะเข้าสวิงไหมครับ บอกว่าอัดไม่ค่อยมาเลย สงสัยก็มีไซส์ครับตัวนี้ ลอยน้ำมาอุ้ย เกือบเข้าสวิงแล้วครับปล่อยไปปล่อยปล่อย อุ้ย เสียววาบเลย เสียวมากเสียวมาก โอ้น่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ ลอยแล้วลอยแล้วเรียบร้อยครับ ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้โอ้ใหญ่มาก อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ใหญ่มาก เหลืองอ๋อยเลย ใหญ่กว่าพวกเลย ตัวเบลเลยนะครับโอ้ย
น่าจะ
ใหญ่จัดใหญ่จัด
สองเลย
2.5 โลเห็นวะ
น่าจะสองครับตัวนี้อ้วนมาก
อุ้ยเกือบขึ้นแล้วติดเลย
คิดไปนิดๆนึงเนาะ
ติดปากล่างนะครับ ไม่เหลือครับอ้าว
ในค่ะ
นี่ครับปลาของน้าต้น บ้านโป่งนะครับ ใหญ่จัดครับใหญ่จัด สุดยอดเลยนะครับโอเคครับลุ้นกันต่อไปว่าจะเข้า ปลาไหนบ้างนะครับก็อยากให้ได้ปลาทุกคนนะครับ อยู่ปะ โอ้ตัวใหญ่มากครับตะเพียน สุดยอดเก็บหมดครับ ครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ขนของกลับแล้วนะครับไปดูผลงานปลารวมของเราวันนี้นะครับ ครับนานาก็เป็นปลารวมของวันนี้นะครับ ตัวใหญ่นี่จะน่าจะโลครึ่งได้ครับนอกนั้นตัวละโลนะครับ กับผลงาน เหยื่อขุนพานบายข้าวจี่ฟิชชิ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับข้าวจี่ฟิชชิ่ง แล้วก็ ฝากเหยื่อตกปลาขุนพานไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ นี่ก็เป็นผลงานของน้องปลาไหลวิวนะครับช่วงนี้ปลาก็ไม่ค่อยเข้านะครับ ก็ยังเอาตัวรอดได้ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าเราจะไปตกปลา ที่ไหนนะครับโอเคครับ